ฉันยังไม่ทำอย่างนี้ให้เธอเสียใจหรอก
อ๋อเหรอ
ก็ใช่สิ เฮ้ย เฮ้ย
อะ โอ้
เฮ้ย นี่เธอมาทำบ้าบนเตียงฉันเนี่ย
นี่ ตกใจมากเหรอโธ่ ตกใจมากใช่ไหมโอ้ปอก้
เฮ ยเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อย
ปอกนะโอ้ตกใจ
ปล่อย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 เฮ้ย
ตกใจ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อย
ย โอ้
ปล่อยปล่อยนะเฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ย อย่าเสียงดังสิ นี่เดี๋ยวคนอื่นเนี่ยก็รู้ความลับแล้วหมดหรอก
นี่เธอต้องการอะไรเนี่ยฮะ
คนเป็นแฟนกัน มันก็ต้องอยู่ด้วยกันสิ
เพ้อเจ้อน่ะ ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย นั่นเรื่องสมมุติ ฉันว่าเธอกลับห้องไปได้แล้วฉันจะนอน
ส่วนหนึ่งตีเห็นเหรอฮะ
นี่
ฮะ
เธอพูดอะไรเนี่ยฮะปล่อย
อ้าว ก็ฉันพูดถึงนางแสนหวงแสนหวานที่ชอบทำตัวเป็นแฟนนายนะสิ นี
ปล่อย่
นี่ ป่านนี้เนี่ยนะ มันคงจะนั่งร้องไห้ทั้งคืนแล้วแหละโถโถโถ น่าสงสาร
ปล่อยเนี่ยอย่ามายุ่งกับแสนหวานนะ
ทำไม แหมออกตัวปกป้องจังเลยนะ นี่อย่าลืมสิว่าตอนเนี้ยนายเป็นของฉันและฉันจะบอกให้นะว่า ฉันเนี่ย เป็นคนขี้หึงมากๆด้วย
เธอกลับห้องไปแล้วไป
ไม่ ไม่กลับ
จะไปไม่ไป
ถ้าไม่ไปจะทำมา หืม
ไม่ไม่ไปใช่ไหม
โอ้ โอ๊ยเจ็บ
ไม่ต้องมาซ่าเข้าห้องฉันอีกนะ
โอ๊ย อุ้ย
อ้าวตายแล้วนางลุง อุ้ยนี่เป็นอะไรอะ โอ้คุณตายแล้วต้องหัวต้องหัวเราหมดเลยอ้าว
ขอสวยก่อนอย่าเพิ่งฉันต้องสวยก่อน
อีบ้านี่จะห่วงสวยลุกขึ้นมาอ่ะ
โอ้ ย
โอ้ โอ้ตายแล้วไหนบอกวิธีได้ผลไงฮะทำไมเป็นแบบนี้ไปได้อะโอ้นี่เดี๋ยวนี้เนี่ยแกไม่เซ็กซี่บาดตาบาดใจผู้ชายแล้วเหรออุ้ยหรือว่าแกจะเป็นพวกโดนปลดระวางเหมือนที่อีเจมันบอกอะ
หุบปาก นางชมพู่ นี่มันแค่คืนแรกฉันแค่ไปสำรวจพื้นที่ฉันยังไม่ลงมือทำอะไรเลย
แล้วแกจะรอให้ถึงเมื่อไหร่เล่า
ไม่นานหรอก ผู้ชายนะ มันต้องค่อยๆล่อ ค่อยๆเลี้ยง อย่าหกโหมนักเข้าใจเปล่า เออ เสร็จฉันแน่ เสร็จฉันแน่อี จะด่ามันว่ายังไงดีมันมือมันหนักมากงั้นชมพู่แกช่วย ไถตัวฉันกลับไปที่ห้องเร็ว
อ่ะไปไปไป
โอ้
โอ้ยตายตายตาย
ย ฉันจะเอาคืน
อีอีพี่หล่อ
แกคอยดู
นี่โดนถีบออกมาเลยเหรอ
ฉันจะเอามันหนักกว่าที่มันทำฉัน
มันเป็นอย่างเงี้ยได้ยังไง มันดันไปรักได้ยังไง มันเป็นอย่างเงี้ยได้ยังไง บังเอิญ